แล้วลูกที่ด่าหลวงปู่นั่นลูกหลานเคยเห็นนรกไหมล่ะฮะ หลวงปู่เห็นนรกตั้งแต่เป็นฆราวาสโน้น ไปเที่ยวนรกได้เป็นฆราวาสโน้นก็เห็นแต่พระรับเงินรับทองเนี่ยมันไปจมในนรกโน้นอ่ะ พระกุฎดินดายาพระเล่นบ้องไฟพระเทศเหล่เทศเสียงพระเล่นสีกาพระกินเหล้าเมาสุราพระกินข้าวตลอดเวลา ก็เห็นแต่มันไปจมในนรกโน้น นั่นแหละที่ด่าหลวงปู่นั้นเคยเห็นนรกไหมล่ะลูกอ่ะเห็นในตำรา นั่นแหละทิฏฐิมานะ หลวงพ่อน้อยด่าแต่คนอื่นดูตัวเองนั่นหลวงปู่ไม่เคยด่าใครนะ ดูตัวเองตลอดว่าเวลาที่เราเทศนี่เราอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยหรือไม่ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ หนูไม่เคยด่าใครนะ ถ้าจะติเตียนแล้วก็ติเตียนตามธรรมตามวินัย ผู้รู้ติเตียน เราด้วยศีลได้หรือไม่เราติเตียนตัวเองด้วยศีลได้หรือไม่ แต่คิดว่าติเตียนพระที่ใช้เงินใช้ทองจับจ่ายเงินทอง เอาออกอวดโลกอวดสงสารนั้นไปตกนรก ก็แสดงว่าลูกหลานนั้นเลไม่ดูแลตัวเอง ตัวหลานเข้าใจไหม นั่นน่ะ พระเนี่ย แม้แต่พระของเขียวโดยไม่มีเจตนา หาคนแสดงอาบัติไม่ได้ตั้งหลายหมื่นปี เวลาตายแล้วก็ยังไปเป็นพญานาคเป็นพุทธันดรนี่ เรียนกันทุกคนนี่ลูกหลาน หลวงปู่หลวงตาลูกนี้แก่ก็จะตายแล้วเนี่ย เราพูดขึ้นด้วยเหตุด้วยผลของเรา หรือจะให้พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกไอ้นี้ทำลายศาสนาเหรอฮะ ไอ้พวกฆ่าพุทธเจ้านี่ฆ่าธรรมฆ่าวินัยนี่เนี่ย หรือจะเป็นสุภัททปริพาชก ภิกษุบทตอนแก่นั้นเหรอจะจ้วงหลักธรรมหลักวินัยทำลายพระพุทธเจ้าฆ่าพระพุทธเจ้าฆ่าบิดาของตัวเองลูกจะยอมเหรอเอ้า หลวงปู่จะเห็นเหมือนกันนะ 99,999 คนด่าหลวงปู่อีกคนหนึ่งสาธุการนี่แหละหนึ่งในแสน พระเจ้าตรัสแก่พระอานนท์หนึ่งในแสนนะอานนท์ที่จะมีคนดีเพียงคนหนึ่งหลวงปู่ต้องการแค่นั้น เข้าใจยังลูกหลาน นั่นแหละ ดูตัวเองนั่น หลวงปู่ดูตัวเองดีแล้วลูกสาธุที่เตือน สาธุที่ตำหนิ หลวงปู่ดูตัวเองตลอดตลอด ดูตัวเองว่าตัวเองอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยหรือไม่ นั่นแหละ สามารถที่จะปกป้องหลักธรรมหลักวินัยได้หรือไม่มีสติกำลังปัญญาเคารพพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ทรงธรรมทรงวินัยหรือไม่เหมือนเคารพองค์พระสังฆราชเดี๋ยวนี้เนี่ย เห็นไหมล่ะท่านออกมาขอร้องไม่ให้พวกเราจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมพวกเรายอมไหมล่ะ หลวงปู่เป็นไรตัวเล็กๆช่วยพระองค์ก็ยังดี เพราะเคารพพระองค์นี่ องค์สังฆราชสมัยปัจจุบันดูที่ท่านออกมานี่ปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ขอร้องพวกเรา แบบผู้ดีแต่พวกเราฟังไหมล่ะ เห็นว่าหลวงปู่ตำหนิติเตียนพระใช้เงินใช้ทองหลวงปู่จะตกนรกโอ้ย ก็เอาที่ลูก หลวงปู่ก็อยากจะเห็นเหมือนกันน่ะ ไอ้ผู้ที่ตำหนิติเตียนหลวงปู่เนี่ยเคยเห็นนรกไหมล่ะลูก หลวงปู่ไม่เคยด่าใครนะ ที่ลูกด่าหลวงปู่ก็สาธุที่ฟังไม่ได้ว่าอะไร เขาบอกแล้วไง 99,999 คนด่าหลวงปู่สาธุกับหลวงปู่เพียงคนหนึ่งหลวงปู่ก็ภาคภูมิใจ ที่ได้ทำหน้าที่ ลูกที่ดี ทดแทนบุญคุณของพระบิดาคือพระพุทธเจ้า แต่ลูกจะทำอะไรเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย จะให้ด่าคนนั้นคนนี้หลวงปู่ด่าใครไม่เป็นนะ นี่ ก็เอาถ้าลูกคิดว่า ลูกหลานพากันทำถูก ก็ตั้งเป็นกองทัพอธรรมขึ้นมาที่ ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆหรอกลูก ถ้าคิดว่าด่าหลวงปู่นั้นลูกถูกนะ พากันตั้งเป็นกองทัพอธรรมขึ้นมาเลย นั่นแหละ จับกันรวมกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่ที่ตั้งเป็นกองทัพอธรรมขึ้นมาเลย บอกว่า ผู้ที่ใช้เงินใช้ทองจับเงินจับทองใช้จ่ายเหมือนฆราวาสคือพระแท้ พระที่ไม่จับเงินจับทองคือพระปลอมลูกก็ออกมาที่ หลบซ่อนทำไม ถ้าคิดว่าตัวเองถูกอะ ถ้าว่าดูตัวเองดีแล้ว ลูกเข้าใจยัง เพราะไม่เคยด่าใครนะลูกเนี่ย แต่นี่คือธรรมคือวินัยนะ ศาสนาพุทธสอนอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เราทำหลักวินัยจะจางหายเป็นความบุรีนะ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย เขาตั้งลัทธิเขาตั้งกองทัพอธรรมขึ้นมาที่ลูก พระที่จับเงินจับทองคือพระแท้ นั่นกองทัพอธรรม พระที่ มีอะไรล่ะ พระที่กินเหล้าคือพระแท้ พระเทศเหล่เทศเสียงคือพระแท้ พระกินข้าวทุกเวลาคือพระแท้ ตั้งกันขึ้นมาที่กองทัพอธรรม พระที่ ใช้โทรศัพท์ขับรถเล่น ออกลิงออกลายเสดหาผู้สาวเปสาวเป็นพระแท้พระมีเมียเป็นพระแท้ พระเล่นบ้องไฟเป็นพระแท้ พระกินเหล้าเป็นพระแท้ตั้งกองทัพธรรมขึ้นมาที่ หลวงปู่ก็อยากจะเห็นนะลูกหลาน หลวงปู่พูดขึ้นตามธรรมตามวินัย พูดเพื่อปกป้องพุทธศาสนา ก็เห็นไหมล่ะ เหมือนพระโมคคัลลา ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา เห็นไหมล่ะศาสนาอื่นศาสนาอื่นเขาหาเรื่องปั๊บเลยนะ อ๋อนี่นะ พุทธศาสนาเด่นดังเพราะผู้ที่ไปเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์เอานรกเอาสวรรค์มาเปิดเผยให้บาสุติกาชาติคนก็หลั่งไหลมากราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แน่น ไปไหนมาไหน ศาสนาอื่นถ้าจะไม่มีจะกินก็หาเรื่องที่ ก็จ้างพวกมหาโจรมาฆ่าพระโมคคัลลาที่ นั่นเห็นไหมล่ะ พระโมคคัลลาผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพ แต่วิบากกรรมที่เป็นกรุกรรมที่ฆ่าพ่อกับแม่ตั้งแต่อดีตชาติหลายล้านชาติที่ผ่านมาส่งผล นั่นแหละคือครุกรรมเป็นกรรมหนัก ถ้าหลวงปู่ตำหนิติเตียนพระที่ จับเงินจับทองพระขุดดินดาหญ้าพระเล่นบ้องไฟ ว่าหลวงปู่จะตกนรกนั้น ลูกคิดดีหรือยัง ฮะลูกพิจารณาดีหรือยัง แม้แต่พระของเขียวโดยที่ไม่มีเจตนานี่ หลายหมื่นปีแสดงอาบัติไม่มีพระที่จะแสดงอาบัติได้ก็ยังไปเป็นพญานาคตั้งพุทธันดร เห็นไหมล่ะ ฮะอันนี้เจตนาขุดดินดาหญ้าเจตนาจับเงินจับทองเจตนาใช้จ่ายเงินทองเจตนา กินเหล้าเจตนากินข้าวทุกเวลา แล้วจะขนาดไหนล่ะ นั่นเลยพิจารณาดูลูกเนี่ย หลวงพ่อพุธขึ้นนี้สมบูรณ์บริบูรณ์ตามหลักธรรมตามหลักธรรมหลักวินัยดูแลตัวเองตลอด